วันนี้เรามาดู MG ห้า สองพันยี่สิบหก รุ่นปรับโฉมใหม่สุดทันสมัยที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยปรับทั้งดีไซน์ภายนอกและภายใน รวมถึงเพิ่มความแรงของตัวเครื่องยนต์ และฟีเจอร์ล้ำๆที่แข่งขันได้กับรถซีดานคอมแพคระดับบน เรียกว่าเป็นคู่ชิงของ Honda Civic Toyota Vios หรือแม้แต่ Mazda สาม สำหรับตลาดในไทยเราครั้งนี้ mg ให้ความสำคัญกับทั้งความสปอร์ต ความทันสมัยและความคุ้มค่าที่เหนือระดับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก MG ห้า สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์แพลตฟอร์ม Fastback แต่ปรับให้โฉบเฉี่ยวและมีมิติขึ้น กระจังหน้าแบบหลายเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวหนาและไฟเลด Daytime Running Light ร่วมออกแบบอย่างลงตัวฝากระโปรงใหม่มีเส้นนูนแบบกล้ามเนื้อ ช่วยให้รถดูสปอร์ตแต่คงเส้นสายเรียบง่าย กระโปรงท้ายท้ายเพิ่ม ducktail ใช้ diffuser คู่และท่อไอเสียคู่ช่วยเติมความสปอร์ต แนวหลังคาราบเรียบตามสไตล์ fastback และตัวรถมีขนาดความยาว สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งให้ความมั่นคงในการขับขี่แบบเต็มคัน ภายในของ MG ห้า สองพันยี่สิบหก ได้ปรับใหม่หมดทั้งหน้าจอคู่ระบบดิจิทัล หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอสัมผัสตรงกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หรือ สิบจุดสองห้า นิ้วในรุ่นล่างสุด รองรับระบบ MG Pilot เอ ดี เอ เอส เอ ไอ Voice Assistant โอ ที เอ อัปเดตรวมถึง Ambient Light สองร้อยห้าสิบหก สีที่สามารถเปลี่ยนแสงตามจังหวะเพลงหรือสภาวะแวดล้อมภายนอก พวงมาลัยแบบ Flat Bottom สไตล์สปอร์ตเบาะหุ้มผ้า หรือหนังบางรุ่นเดินด้ายสีตัดพร้อมเสียงลำโพงคุณภาพสูงในรุ่นท็อป และมีช่องชาร์จไร้สายบวก ยู เอส บี-C แบบครบคนขับและผู้โดยสารมียังพื้นที่ท้ายรถกว้างพอสมควรสำหรับรถซีดาน คล่องตัวไม่ใหญ่เกินไปแต่ให้ความอเนกประสงค์ดีเยี่ยม ในด้านขุมพลัง MG ห้า สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Naturally Aspirated หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร จับคู่ ซี วี ที แปด สปีด และรุ่นเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า สองร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีด สามารถเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง หกจุดเก้า วินาที และทำความเร็วสูงสุดราว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้รุ่นนี้ยังไม่ใช่รถไฟฟ้าแต่ mg แสดงให้เห็นว่าเน้นสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตประจำวัน และการขับแบบซิ่งๆได้สนุก ระบบความปลอดภัย MG ห้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อม MG Pilot Level สอง ที่มี Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม และ โอ ที เอ อัปเดตช่วยให้รถสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้อย่างต่อเนื่อง มีถุงลมนิรภัยอย่างน้อย หก ตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ราคาคาดการณ์ในประเทศไทยสำหรับ MG ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ MG ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า วางตลาดไทยอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นปรับโฉม สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่มเทอร์โบและฟีเจอร์ใหม่ อาจเริ่มต้นที่ประมาณ หกจุดสี่เก้า ถึง เจ็ดจุดสองเก้า แสนบาท หรืออาจสูงถึง เจ็ดจุดเก้าเก้า แสนบาทหากได้นำเข้าพร้อมรุ่นเทอร์โบและซันรูฟล้อมรอบ โดยถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ ขณะที่รุ่นใหม่ในจีนราคาราว แปดพันสามร้อยหกสิบ ถึง เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณแสนต้นต้นๆบาท ด้วยราคาและฟีเจอร์ที่ให้มา MG ห้า สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถซีดานสไตล์เฟสแบ็กแต่เน้นความคล่องตัวในเมืองได้สัมผัสทั้งความสปอร์ตสมรรถนะดี และเทคโนโลยีทันสมัยในงบที่เข้าถึงได้ไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนรถยุโรป สรุปภาพรวม MG ห้า สองพันยี่สิบหก คือรถซีดานเฟสแบ็กที่ออกแบบเพื่อคนรักรถยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำกว่าเดิม ภายในจัดเต็มเทคโนโลยีสมรรถนะแรงเครื่องยนต์ตอบสนองดีระบบช่วยขับครบและราคาที่เข้าถึงง่ายหากใครมองหารถน่าขับและดูดีในงบแสนกลาง MG ห้า สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกน่าสนใจที่ไม่ควรมองข้ามครับ